ต่อกันนะคะ ต่อกันนะ พอดีเข้ามาธุระเมื่อครู่นะ ต้นนี้นะคะ Super White นะ Super White เมื่อกี้พี่บอกไป350 บาทใช่ไหม Super White 150นะ Super White ฟอร์ม2ต้น3ต้นฟอร์ม3ต้นเลยใน1กระถางนะ3ต้นจริงๆนะใน1กระถางเนี่ยค่ะนะ150 บาทนะ Super White 150นะคะ150 บาทนะ Super White สีสวยๆเลยนะคะ150 บาท ต้นนี้เป็น Pepper แตงโมนะ Pepper แตงโมเนี่ยพี่อพิเศษให้เลยนะพิเศษให้80 บาทเลยนะ Pepper แตงโมสวยๆน่ารักไม้ฟอกอากาศนะ เนี่ย80 บาทนะ Pepper แตงโม80นะคะ80ค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น Baby Pink นะ Baby Pink 150 บาทนะ Baby Pink 150นะฟอร์ม2ต้นนะคะ Baby Pink นะ150 บาทนะคะ150ค่ะ Baby Pink นะ150 บาทนะคะส่วนต้นนี้นี่พี่ดูความด่างตรงนี้น้องเขาชื่อว่าสุวรรณภูมินะสุวรรณภูมิด่างนะสุวรรณภูมิด่างพี่ขอที่250 บาทนะสุวรรณภูมิด่าง250นะ สุวรรณภูมิด่างนะคะ250 บาท ต้นนี้ออร่าขาวนะออร่าขาวพี่พิเศษให้นะอยู่ที่80 บาทนะออร่าขาว80นะ80 บาทนะคะออร่าขาว80 บาทค่ะ ออร่าขาว80 บาทนะ ลูกเบนะลูกเบ120 บาทนะลูกเบลูกเบนะลูกเบชมพูนะ120นะ120นะลูกเบนะ120ต้นนี้เป็นมหาเฮงนะมหาเฮง140 บาทนะคะมหาเฮง140 บาท มหาเฮง140 บาทนะ140นะคะล่ำซำนะล่ำซำพี่อยากฟอร์ม2ต้นให้ที่120 บาทนะล่ำซำฟอร์ม2ต้น120 บาท ล่ำซำฟอร์ม2ต้นนะ120 บาท120 บาทนะคะ ต้นนี้วาเลนไทน์นะวาเลนไทน์วาเลนไทน์ฟอร์มนี้120นะวาเลนไทน์120 บาท วาเลนไทน์120 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะสุขสมนะสุขสมฟอร์มใหญ่นี้นะพี่เอ๋ขอที่180 บาทนะสุขสม180 บาทนะคะ180ค่ะ สุขสม180 บาทนะคะต้นถัดไปนะใหญ่โดนเพื่อนเบียด ต้นนี้นะน้องมีชื่อกวักทองเข้ากวักเงินเข้าบ้านนะ โดนเพื่อนเบียดนิดนึงกวักเงินเข้าบ้านฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่80 บาทนะกวักเงินเข้าบ้านนะ80 บาทนะคะ80 บาทนะกวักเงินเข้าบ้าน80 บาทค่ะ กวักเงินเข้าบ้าน80นะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นสุขสมนะสุขสมฟอร์ม3ต้น4ต้นใน1กระถางเลยฟอร์มกอนะ230นะคะสุขสมฟอร์มกอ230 บาท สุขสมฟอร์มกอ230นะคะ230นะต้นนี้เป็นลูกไม้นะลูกไม้ของบารมีรุ่งเรืองนะ ลูกไม้ของบารมีรุ่งเรืองนะ120 บาทนะคะลูกไม้120 บาทนะคะลูกไม้120 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้สุขสมนะสุขสมฟอร์มนี้นะ180 บาทนะสุขสม180 บาท สุขสม180 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นสุขสมแบล็กนะสุขสมแบล็กฟอร์ม2ต้นนะเดี๋ยวขอที่180เช่นกันนะสุขสมแบล็ก180 บาท สุขสมแบล็ก180 บาทนะคะ180 บาทนะคะสุขสม ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้อมรรัตนโกสินทร์นะใบมีตำหนิจุดนี้พี่เอ๋ทำไม่แตกนะอมรรัตนโกสินทร์ฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอที่120 บาทนะพิเศษให้เลยเพราะพี่ทำใบน้องฉีกนะ120 บาทนะคะสำหรับอมรรัตนโกสินทร์นะคะ120นะคะ อมรรัตนโกสินทร์นะ120 บาท120 บาทนะแดงมั่นแดงมงคลแดงมงคลฟอร์มนี้120นะแดงมงคล120 บาท แดงมงคล120 บาทนะคะต้นถัดไปนะกวักเงินเข้าบ้าน กวักเอ้ยเงินไหลมานะต้นนี้เงินไหลมากวักเงินกวักเงินนั่นแหละค่ะ กวักเงินนะกวักเงินพี่เอาให้ที่80 บาทนะกวักเงิน80 บาท สวยมากๆเลยต้นนี้คำคูณส้มนะคำคูณส้ม140 บาทคำคูณส้ม140 บาทนะคำคูณส้ม140 บาท คำคูณส้ม140 บาทต้นนี้คำคูณแดงนะคำคูณแดงพี่เอาให้ที่120นะฟอร์ม2ต้นนะ120 บาทนะคะคำคูณแดง120 บาทนะ120 บาท มณีรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้นนะมณีรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้นพี่แอ๋วให้ที่120นะ120 บาทนะมณีรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้น120 บาท วาเลนไทน์วาเลนไทน์ฟอร์มกอ150 บาทนะวาเลนไทน์ฟอร์มกอใบกลม150 บาทนะคะใบกลมๆแบบนี้นะ150 บาทนะคะวาเลนไทน์ ต้นถัดไปนะพุ่มใหญ่ๆเลยต้นนี้คือกำไลนาคนะหรือ God Army นะกำไลนาคหรือ God Army นะ140 บาทนะกำไลนาคหรือ God Army นะ140 บาท กำไลนาคหรือ God Army นะ140 บาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะต้นนี้คือปากกายเพชรนะปากกายเพชรฟอร์มนี้นะ140นะปากกายเพชรนะมีด่างแบบนี้ด้วยนะ สวยมากนะสีเปิด140 บาทนะ140 บาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นสีอัมพรนะโทษค่ะสีพยอม สีพยอมต้นนี้นะ150 บาทสีพยอม150 บาท สีพยอม150 บาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นออร่าส้มนะออร่าส้ม120 บาทพุ่มใหญ่ๆเลย120 บาท ออร่าส้ม120 บาท เวียงเชียงรุ้งเวียงเชียงรุ้งฟอร์มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ120 บาทเวียงเชียงรุ้ง120 บาท เพชรสามสีฟอร์ม2ต้นเพชรสามสีฟอร์ม2ต้น150 บาทเพชรสามสีฟอร์ม2ต้น150 บาท ต้นนี้คือแก้วสารพัดนึกนะ80 บาทแก้วสารพัดนึก80 บาท ดีเยี่ยมนะคะ หรือว่า40 กะรัตนะสีเปิดสวยมากเลยต้นนี้นะ250นะดีเยี่ยมนะโอ้โทษค่ะ230นะคะดีเยี่ยมหรือ40 กะรัตนะคะ230 บาท เพชรสามสีฟอร์ม1ต้นนะคะ140 บาทเพชรสามสีฟอร์ม1ต้น140 บาท ต้นนี้กุหลาบเงินนะกุหลาบเงินกุหลาบเงิน180 บาทกุหลาบเงิน180 บาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เหนือบารมีเหนือบารมี150 บาท เหนือบารมีพุ่มใหญ่ๆ150 บาทเหนือบารมีเศรษฐีนะคะ150 บาท ลัคกี้อาร์มี่ฟอร์มใหญ่ๆ150 บาทลัคกี้อาร์มี่150 บาท เพชรสยาม180 บาทเพชรสยามสวยๆ180 บาท ทองนพคุณพุ่มใหญ่ๆนะคะ140 บาททองนพคุณนะ140 บาท เศรษฐีพันล้านฟอร์ม2ต้น120 บาทเศรษฐีพันล้านฟอร์ม2ต้น120 บาท อัญมณีขาวฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยนะฟอร์มกอ120อัญมณีขาวพุ่มใหญ่ๆ120นะคะ120 บาทนะอัญมณีขาว ช้างแดงสีเปิดสวยๆ120ช้างแดง120 บาทนะคะช้างแดงช้างแดง120 บาท120 บาทนะเพื่อนเบียดเลยเอียงหน่อย120 บาทค่ะ สุขสมแบล็คหรือสุขสมฟองโซดานะต้นนี้พี่อยากขอที่230สุขสมแบล็คหรือสุขสมฟอร์มโซดานะ230 บาทนะคะสุขสม230 บาทนะคะ ต้นนี้แดงจักรพรรดินะ180 บาท ฟอร์มกอเลยนะคะแดงจักรพรรดินะคะ180 บาทนะแดงดำเลยนะคะบางคนเรียกว่าทับทิมแดงนะแต่ แดงจักรพรรดินะคะฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ180 บาทนะคะ180 บาท ต้นถัดไปนะคะ